คู่อื่นๆเราเราเราจับสลากเหรอฮะ
ผู้อื่นก็ต้องกระจายไปมีมีสิบเจ็ดสถานีนะครับก็
ค่ะ
เดี๋ยวเราก็คงจะมีโปรแกรมลงในสื่อต่างๆนะครับว่าคู่ไหนอยู่ช่องไหนบ้างนะครับ
ครับปัญหาคืออย่างนี้ท่านผู้ว่าครับก็คือถ้าเกิดว่าเป็นไฮไลท์คู่สำคัญหรือว่าเอ่อแมตช์ที่เป็นแมตช์แม่เหล็กดึงดูดผู้ชมเนี่ยนะฮะ
ครับ ครับ ครับ
ถ้าจับสลากไปแล้วแล้วช่องอื่นบอกว่าอยากจะขอพ่วงด้วยเนี่ยอันเนี้ยอันเนี้ยมีมันมีเงื่อนไขอะไรไหมครับ
ก็อันนี้อันนี้ต้องเป็นเป็นไปมีความตกลงกันนะครับเพราะว่าเราได้มีกติการ่วมกันแล้วนะครับว่า
ค่ะ
เราไม่สามารถที่จะให้ไประบุแบบนั้นได้เพราะว่าเป็นความเท่าเทียมกัน
อืม
ครับ
นะครับอันนี้ก็อยู่ที่ใครมือดีนะครับจับได้อะไรก็ก็เป็นไปตามนั้นนะครับส่วนเรื่องที่จะมีการไปตกลงกันนะครับมันก็เป็นเรื่องที่สามารถที่จะดำเนินการได้
ครับ
นะครับเช่นเรื่องของการจะไปสลับคู่กันหรืออะไรต่างๆนะครับก็เป็นไปได้ครับ
ครับ คือให้
ไม่มีปัญหา
ให้ทีวีดิจิตอลท่านไปคุยกันเองแต่ว่าเราจับสลากฉลากเบื้องต้นมาว่าเท่านี้นะฮะ
ท่านท่านต้องคุยกันเองแต่ว่าในหน้าที่ เราทำหน้าที่ให้แล้วนะครับก็คือเรื่องของการให้ความเป็นธรรมเท่าเทียมกันนะครับส่วนท่านจะในทางธุรกิจจะตกลงพูดคุยกันนะครับอันนี้ก็สามารถที่จะเกิดขึ้นได้ครับ
อืม ครับ ครับ ไม่มีการจ่ายเงินอะไรเพิ่มแล้วใช่ไหมครับสำหรับทีวี
ไม่ไม่ ต้องเรียนอย่างนี้นะครับเราไม่ได้ไปคิดเงินนะครับกับช่องที่เข้ามาร่วมด้วย
ค่ะ
ครับ
นะครับเพราะว่าเราเป็นภาครัฐและเราไม่ได้มุ่งทำกิจการนี้เนี่ยเพื่อหากำไรใดๆทั้งสิ้น
ครับ
นะครับแต่ว่าเราต้องการที่จะให้พี่น้องประชาชนได้ดูแบบอย่างทั่วถึงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเป็นเชิงธุรกิจก็คงจะมีการไปเก็บค่านู่นค่านี่อะไรต่างๆนะครับแต่ว่า
ฮะ ครับ
ในกรณีนี้เนี่ยเราก็ให้ให้ปล่อยสัญญาณให้นะครับโดยที่ไม่ได้คิดค่าใช้จ่ายนะครับแต่มีในส่วนของการโฆษณาเท่านั้นนะครับในส่วนที่ที่จะต้องมีการแบ่งอะไรต่างๆซึ่งอันนั้นก็มาชดเชยนะครับค่าใช้จ่ายต่างๆของภาครัฐ
ครับ
ที่เราจะต้องลงทุน
ฮะ
ดำเนินการนะครับทั้งเรื่องของสถานีขนส่งสัญญาณอะไรต่างๆเนี่ยก็มี
ครับ ครับ
ค่ะ
มูลค่าพอสมควรนะเราก็จำเป็นต้องต้องต้องดำเนินการให้ประหยัดงบประมาณด้วยนะครับแต่ว่าไม่ก็ยืนยันครับว่าช่องต่างๆมีความเท่าเทียมกันนะครับแต่ว่าสามารถไปพูดคุยกันในภายหลังได้ครับ
ครับ ฮะ เราจัดสรรยังไงครับสำหรับเรื่องอัตราค่าโฆษณาเนี่ยครับ
อืม
ค่าโฆษณาผมผมตอนนี้ไม่ได้มีรายละเอียดอยู่ในมือนะครับแต่ว่าถ้าเอกชนหรือว่าสถานีที่ไปหาโฆษณาต่างๆมาได้เนี่ยครับก็ต้องมีส่วนแบ่งนะครับเข้ามาที่การกีฬานะครับก็อันนี้ก็เป็นข้อตกลงที่ที่ทุกฝ่ายได้รับทราบและยอมรับกันครับ
ครับ ครับเมื่อวานนี้มีโอกาสได้คุยกับพี่สุภาพคลี่ขจายฮะท่านนายกสมาคมทีวีดิจิทัลเนี่ยนะครับ
ครับครับ ครับ
ท่านบอกว่าโอ้โหยุคการตลาดณปัจจุบันนี้เนี่ยมันมันหาโฆษณาค่อนข้างยากมากยิ่งเหลือเวลากระชั้นชิดแบบนี้แต่ว่าพี่สุภาพบอกว่าโอ้โหต่อให้เวลา
ครับครับ ครับ
สามถึงสี่ เดือนก็หาโฆษณาณปัจจุบันนี้ค่อนข้างยากอันนี้มันจะมีรายได้เข้าไปชดเชยเงินที่เราเป็นต้นทุนค่าซื้อลิขสิทธิ์เหรอครับ
ครับ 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 เออไม่ไม่ใช่เออคือเออ ผมผมไม่ได้ฟังพี่สุภาพนะครับไม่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 ได้ทราบประเด็นนะครับแต่ว่าเรียนว่าอันนี้ก็เป็นความสมัครใจนะครับเพราะว่าเราเปิดให้ทุกคนเท่าเทียมกันแล้วก็มีสิบเจ็ด
ครับ อะฮะ
อืม
ค่ายหรือสิบเจ็ดช่องเนี่ยที่ยินดีนะครับที่ตกลงในเงื่อนไขที่เราได้กำหนดนะครับอันนี้ก็ถือว่าสองสามวันที่เราประชุมร่วมกันเนี่ย
ครับ อะฮะ ครับ
และได้ข้อยุติแบบนี้นะครับก็
อะฮะ
ค่ะ
ก็ถ้ามีอะไรที่อาจจะ อาจจะไม่สบายใจหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับอาจจะ
ครับ ครับ
อืม
ทุกทุกทุกฝ่ายก็ย่อมมีจุดยืนของตัวเอง
อะฮะ
นะครับการที่จะให้ทุกคน สามารถที่จะพึงพอใจได้ทุกอย่างเนี่ยมันอาจจะเป็นไปได้ยากนะครับ
ค่ะ
ครับ
แต่ว่าก็ยืนยันว่าเราไม่ได้จะไป เก็บเงินอะไรทั้งสิ้นนะครับ
ครับ
แต่ส่วนที่เขาได้สิทธิ์มากกว่าเนี่ยนะครับก็คือส่วนที่เขาเป็นสปอนเซอร์ที่เขาได้แสดงความจำนงเข้ามาสนับสนุนการถ่ายทอดตั้งแต่ต้น
อือฮึ ครับ อะฮะ
อันนี้เราก็ต้องให้สิทธิ์นะครับที่มากกว่านะครับซึ่งก็เป็น
ครับ
อืม
ปกติทางธุรกิจนะครับ
อา ใช่ครับ ตรงนั้น ตรงนั้นเข้าใจครับ แสดงว่าแต่ละช่องที่ ที่รับการถ่ายทอดสดไปเนี่ย ถ้าได้ไปหาโฆษณาได้มาก เปอร์เซ็นต์เขาก็ต้องจ่ายคืนมา
ครับ
ก็จำนวนอัตราที่ตกลงกันไว้ ถ้า ถ้าแล้วถ้าช่องไหนยัง
ใช่ใช่ถูกต้องครับ
ยังหาอะไรไม่ได้เลย อย่างเงี้ยครับ ท่านผู้ว่าครับ
ก็ก็ก็เอ่อไม่ได้ก็เอ่อก็คงจะไม่ได้มีอะไรแบ่งนะเพราะว่า
ค่ะ
เราก็ก็เราก็ไม่ได้บังคับนะครับว่าจะได้
อา
อืม
มากน้อยแค่ไหนนะครับนี่ก็สุดแท้แต่แต่ละช่องความสามารถของแต่ละช่องก็ไม่ไม่เท่ากัน
ครับ
อืม
นะครับ
อาแต่ว่าสปอนเซอร์ที่เราไปเจรจามา
ถ้า
แล้วก็รวบรวมเงินได้จนซื้อลิขสิทธิ์ได้เนี่ย อันนี้จำเป็นไหมครับที่จะต้องขึ้น
อันนี้จำเป็นก็เป็นเป็นเงื่อนไขที่ที่จะต้องเอ่อโฆษณาให้เขาด้วย
อืมๆ ครับ
นะครับเพราะว่าถ้าไม่มีสปอนเซอร์เหล่านี้เนี่ยคนไทยทุกคนก็ไม่ได้ดูฟุตบอลโลกนะครับเพราะว่า
อือฮึ
ถือว่าสปอนเซอร์ทุกรายที่เข้ามาช่วยนะครับเป็นผู้ที่สร้างความสุขให้คนไทย
ค่ะ อืม
ครับ
สามารถที่เราจะได้ดูถ่ายทอดกันได้แบบฟรีๆทั่วประเทศนะครับก็ต้องต้องขอซึ่งเป็นเงื่อนไขที่ทุกสถานีได้ทราบทราบอยู่แล้วนะครับว่าก็จะต้องให้เวลาสปอนเซอร์ทุกรายนะ
ครับ
ค่ะ
ครับในการที่จะโฆษณา
ครับ อ๋อ อย่างเช่น ก พอกำลังจะเตะ หรือว่า อ่า ลูกออกข้างสนาม อ่า อะไรนะ
อืม
อ๋อไม่ไม่ โฆษณานี่หมายถึงตอนพักครึ่งนะครับ
พักครึ่งเลยเหรอครับ
อืม
ครับครับครับ
อ๋อ ๆ ๆๆไม่มีเจาะชงเจาะช่องตอน อ่า ลูกองลูกออกนะครับ
ไม่ คงไม่ไม่ ในช่วงการเล่นนี่ ไม่ได้นะครับช่วงการเล่นนี่เป็นนั่นอยู่แล้วครับเราจะต้องไม่มีโฆษณาในระหว่างเกมการแข่งขันครับ
ช่วงการเล่นก็คือได้ชมเต็มๆเลยท่านผู้ว่า
เต็ม ๆเลยนะครับ
ครับใช่ใช่ใช่ครับครับ
อ่ายัง
ไม่มีกำลังจะเตะเข้าแล้ว
แล้วก็แล้วก็โฆษณาก่อน
โฆษณา
ไม่ได้ ไม่ได้เห็นของดี
โอ้เสีย เสียอรรถรสถ้าอย่างงั้นน่ะ
ใช่ ท่านผู้ว่าคะ อย่าง เอ่อ สิบเจ็ด ช่องอะค่ะ ที่จะมีการถ่ายทอดสดเนี่ย เรื่องของการจับสลากเนี่ย
ครับ
ก็ ก็จะแบ่งเท่าๆกันเฉลี่ยแล้วใช่ไหมคะ ทุกๆช่องจะจะเท่ากันอย่างนั้นหรือเปล่า
ครับครับ ใช่ใช่ครับก็คือช่องที่ ไม่ได้เป็นผู้สนับสนุนเนี่ยครับก็มีโอกาสเท่าๆกันครับ
อ่า
ครับ
อ่า
ที่สปอร์ตของกกทเองก็เป็นคนก็ต้องจับด้วยเหมือนกัน
อือฮึ ครับ
ครับก็ไม่ได้มี สิทธิ์อะไรที่จะจับมากกว่าหรือได้เลือกคู่ที่อยากที่จะถ่ายอะไรเงี้ยนะครับ
อะฮะ
อ๋อ
อย่างเงี้ยยังสงสัยตรงนี้อยู่ครับ ถ้าเป็นคู่สำคัญ ๆ นะ เอาอย่างเช่นอังกฤษเนี่ยแฟนบอลเยอะเนี่ย
อือฮึ
ถ้าลงแข่งเนี่ย
ครับ
เอ บี ซี ได้ถ่ายนะครับ ช่อง A ช่อง B ช่อง C ได้ถ่าย แต่ว่า
ครับ
C กับ D บอกว่า โอ้โฮ คู่นี้มันสำคัญน่ะ ผมก็ได้ประมาณนี้แล้ว
ครับครับ
แต่ผมขอจะพ่วงได้ไหม อย่างเงี้ยครับ
ครับก็อยู่ที่การตกลงแล้วครับ
อืม
ครับเพราะว่าเป็นเป็นสิทธิ์ที่เราให้กับสถานีนั้นไป
ครับ
ฮะก็สถานีนั้นก็ต้องไปเอาไปบริหารสิทธิ์นะครับแล้วก็
ค่ะ
อยู่ในเงื่อนไขอะไรต่างๆที่ตกลงกันไว้
อะฮะ
ครับก็ก็ก็คงจะเป็นเรื่องของในเชิงธุรกิจในเชิงอะไรต่างๆที่จะ
อืม
อ๋อ
สามารถที่จะไป เราก็บอกไม่ได้นะครับเพราะว่าก็ต้องมีการไปไปพูดคุยกันเองครับ
ครับ
อืม
เราให้กะเพราไข่ดาวไปคนละจานแล้ว เหมือนกันหมดแต่ว่าถ้าเกิดคุณอยากจะเพิ่มไข่ดาวโปะลงมาข้างหน้าเนี่ยนะครับ
ครับ ครับ
พิเศษขึ้นมาหน่อย มันก็ต้องมีเงื่อนไขทางธุรกิจอะไรที่ต้องไปคุยกันเอง
ครับ ครับครับใช่ใช่ครับแต่ก็ต้องอยู่ในในในกลุ่มนี้นะครับที่เป็นกลุ่มที่เราตกลงร่วมกันตั้งแต่ต้นครับ
อือฮึ
ค่ะ
ครับ เอ๊ะ แต่ทีวีดิจิทัลมันมีมากกว่า สิบเจ็ด ช่องไหมเหรอครับ ท่านผู้ว่า
เอ่อผมผมไม่ทราบไม่ไม่แน่ใจนะครับเอ่อก็เอ่อเดี๋ยวข้อมูลให้ไปเดี๋ยวจะผิดพลาดนะครับ
<laughs> แต่ว่าที่วันนี้ที่ ที่
น่าจะน่าจะเกินนะครับผมผม
ชัดๆมาจับฉลากคือสิบเจ็ดช่องนะฮะ
ใช่ใช่ใช่ครับ
อ๋อ
มี อ่า True for You ยี่สิบสี่ T Sport เจ็ด ช่อง สาม ช่อง ห้า ช่อง เจ็ด ช่อง แปด ช่อง เก้า เอ็น บี ที ไทย พี บี เอส ไทยรัฐทีวี อมรินทร์ทีวี โมโน ยี่สิบเก้า พี พี ที วี จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า เนชั่นทีวี ช่องวัน สามสิบเอ็ด แล้วก็ช่อง
เจ เคเอ็นสิบแปด
เจเคเอ็น สิบแปด นะฮะ
ไม่ทราบหมดหรือยังนะครับก็ไม่
หมดแล้วครับ
อ่าหมดแล้วค่ะ
ไม่
สิบเจ็ด
สิบเจ็ด
แน่ใจ
ช่องครับ
ช่องค่ะ
นะครับโอ้ครับครับ
อ่ะ ท่านผู้ว่าคะที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ ก็เราก็ลุ้นตุ้มๆต่อมๆ แต่ว่าณขณะนี้ก็คนไทยดูถึง หกสิบสี่ นัดใช่ไหมคะ ก็คือทุกนัดเลยเนี่ยนะคะ
ครับครับ ครับใช่ครับ
แล้วก็ทางผู้ว่าเองเนี่ยนะคะ หน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็ทำงานอย่างหนักมาโดยตลอด วันณวันนี้อยากจะบอกอะไรกับประชาชนคนไทยบ้างคะ
ก็อยากจะบอกนะครับว่าทางรัฐบาลนะครับโดยเฉพาะท่านรองนายกรัฐมนตรีพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณนะครับท่านมีความตั้งใจมากนะครับและท่านก็เป็นคนที่ผลักดันอยู่เบื้องหลังนะครับในเรื่องของการ
ครับ ครับ
จัดการเรื่องที่ ประสานกับทางกสทช.
ฮะ
นะครับรวมถึงเอกชนด้วยจนทำให้เราสามารถที่จะได้ดูฟุตบอลโลกนะครับก็อยากให้คนไทยนะครับได้มีความสุขกับฟุตบอลโลกนะครับแล้วก็อยากที่จะให้ดูฟุตบอลนะครับเป็นกีฬานะครับการกีฬาแห่งประเทศไทยในฐานะที่รับผิดชอบในเรื่องของการพัฒนากีฬาต่างๆนะครับเราก็จะใช้โอกาสนี้นะครับในการสร้างกระแสจัดกิจกรรมต่างๆนะเพื่อจะกระตุ้นเรื่องของการเล่นฟุตบอล
ครับ อือฮึ ครับ
อืม
ออกกำลังกายนะครับแล้วก็การดูฟุตบอลให้เป็นประโยชน์มีน้ำใจนักกีฬาและก็หลีกเลี่ยงในเรื่องของการพนันขันต่อต่างๆครับ
ฮะ ครับ เหมือนยกภูเขา
ออกจากอกอ่ะ
ออกจากอกหรือยังครับเนี่ยฮะ
<laughs>
ก็จริงๆเป็นภารกิจเสริมนะครับ
ค่ะ
ครับ
ที่ไม่ได้เป็นภารกิจตามหน้าที่หลัก
ครับ
ค่ะ
กกทนะครับแต่เพื่อให้มี ประเทศไทยนะครับเป็นหนึ่งในประเทศที่ได้ร่วมนะครับในมหกรรมกีฬาระดับโลกแบบนี้ซึ่งสี่ปี
อะฮะ
อืม
มีทีนะครับเราก็
ค่ะ
ครับ
ยอมเหนื่อยกันทุกคนนะครับแล้วก็เจ้าหน้าที่การกีฬาก็เป็นผู้ที่อยู่เบื้องหลังนะครับแล้วก็ต้องทำงานกันนะฮะเราอยู่ในกรุงเทพมหานคร
ครับ
ซึ่งปกติจะประกาศเป็นวันหยุดนะครับแต่ก็เจ้าหน้าที่ก็เสียสละนะครับเพื่อคน
ครับ
อา
ไทยก็มาทำงานกันอย่างหนักทุกวันครับ
อะฮะ โอ้ ขอบพระคุณด้วยนะครับเพราะว่าวันหยุดเอเปกไง
อา <chuckles>
แต่ว่ายังต้องมาเจรจา
ค่ะ
ยังต้องมาทำงาน ยังต้องมาจัดสรรให้คนไทยได้ชมครบทั้ง
อืม
หกสิบสี่ แมตช์นะครับ สำหรับเรื่องนี้ แต่ว่าปัญหาเนี่ยพอมันเกิดขึ้นรู้สึกว่า
อือฮึ
โอ้โฮ ทำไมเราต้องเจอแบบนี้ ซึ่งมันกระชั้นชิดมากเลยเนี่ย คราวหน้าจะต้องปรับต้องแก้อะไรบ้างไหมอะครับ
คงต้องมีการแก้ไขนะครับแล้วก็ทราบว่าทางกสทช.ก็คงได้มีการพิจารณาเรื่องของกฎ
ค่ะ
must have นะครับซึ่งต้อง
ครับ
อา
ยอมรับนะครับว่าก็เป็นหนึ่งในอุปสรรคนะครับในการที่เอกชนจะเข้าไป ซื้อสิทธิ์นะครับในการ
อือฮึ
อืม
ถ่ายทอดสดนะซึ่งตรงนี้เนี่ยผมเชื่อว่าทางกสทช.ท่านได้ทราบปัญหาดีอยู่แล้ว
ครับ
นะครับและท่านก็ได้สนับสนุนนะครับหาทางแก้ไข
อะฮะ
นะครับด้วยการช่วยสนับสนุนในในครั้งนี้นะครับครั้งต่อไปก็คงจะ
ครับ อะฮะ
ไม่เกิดเหตุการณ์แบบนี้นะครับเรา
ครับ
มีการคุยกันตั้งแต่เนิ่นๆนะครับแต่ว่าการกีฬาเนี่ยก็ต้องเรียนจริงๆว่าเรามีข้อจำกัดในภารกิจของเรา
ครับ อือฮึ ครับ
นะครับถ้าเราไม่ได้รับการมอบหมายเป็นพิเศษเนี่ยเราก็ไม่สามารถที่จะเข้าไปยุ่งได้
ครับ
นะครับเพราะว่าเป็นหน่วยงานที่ไม่ได้รับผิดชอบโดยตรง
อะฮะ
อืม
นะครับก็ก็ต้องเรียนว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องโดยตรงก็คงจะเริ่มขยับแล้วก็ใช้ปีนี้เนี่ยเป็นบทเรียนนะครับ
ครับ
ค่ะ
จะไม่ให้เกิดขึ้นในครั้งหน้าครับ
อ๋อค่ะ
ครับคือกฎอะไรที่ไม่เอื้อต่อการเข้ามาลงทุนทางธุรกิจให้มีผลกำไรงอกงามขึ้นมาเนี่ย โอ้เอกชนพอไม่สน
อืม
ครับ
ใจมาเนี่ย มันมีปัญหาเกิดขึ้นเลยนะครับ
ใช่ครับแต่ต้องเข้าใจด้วยว่า
ค่ะ
จริงๆกสทช.ก็เจตนาดีนะครับที่ต้องการให้ให้คนไทยได้ดูแบบฟรีๆนะครับแต่ว่า
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
เมื่อมันมีปัญหาก็คงจะต้องไปแก้ ผมก็ตอบตอบแทนไม่ได้นะครับว่าท่านจะ
<chuckles> ครับ
ค่ะ <chuckles>
แก้อย่างไรบ้างนะครับก็ต้องต้องขึ้นอยู่กับกสทช.ครับ
ค่ะ ท่านผู้ว่าคะก่อนหน้านี้เรื่องของการทำงานเรื่องของการประสานเรื่องของการเจรจากันก่อนที่จะถึงวัน deadline อยากจะถามความรู้สึก ถ้าย้อนกลับไปตอนนั้นค่ะท่านผู้ว่าท่านความหวังลึกๆไหมคะว่าจะประสบความสำเร็จในการเจรจา
คือต้องเรียนตรงๆนะครับว่าเรามีเวลาจำกัดมากนะครับผมคิดคิดอยู่ตลอดว่าเราทำให้ดีที่สุดนะครับ
อ่าค่ะ
ครับ
แต่ว่า เรียนตรงๆก็คือก็ไม่ได้มั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม
ครับ
นะครับเพราะว่ามีหลายครั้งที่ผมให้สัมภาษณ์ก็ยังไม่แน่ใจ
ค่ะ
ไม่แน่ใจจริงๆนะครับเพราะว่าข้อจำกัดมันเยอะมากนะครับทั้งเรื่องของเงินเรื่องของระเบียบกฎหมาย
ครับ ครับ
นะเรื่องของการดูเรื่องของภาษีเรื่องอะไรต่างๆมันมีประเด็นที่เราต้องต้องเตรียมเยอะมากนะครับก็
อะฮะ ครับ
ต้องต้องเรียนว่าตอนนี้ก็สบายใจขึ้นนะครับเพราะว่า
อืม
ครับ
เดิมก็ไม่ได้มั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับต้องต้องเรียนตรง
อะฮะ ครับ ๆคุณ
อืม
Easy Camp ถามมานะครับ แล้วก็อีกหลายท่านคุยเข้ามาครับ คือ เรามี สิบเจ็ด ช่องแล้วที่ที่ได้รับการจัดสรรเท่าเทียม แต่เว็บไซต์อย่างเงี้ยครับท่านผู้ว่าฮะ ดาวเทียมอย่างเงี้ย ถ้าเข้ามาสอยของเราแล้วก็ไปออกอากาศคู่ขนานกับเราเนี่ย อันนี้อันนี้เอ่อทำอะไรได้บ้างไหมฮะ
เราเราต้องเราต้องป้องกันนะครับเรา
หรือว่าจะต้อง
ค่ะ
ต้องป้องกันให้กับผู้ที่ได้สิทธิ์นะครับ
ค่ะ
ก็ครั้งนี้เนี่ยในเรื่องของการถ่ายออนไลน์นะครับ True ไอ ดี ต่างๆเนี่ยก็คงจะผู้ที่ได้รับสิทธิ์ไปเนี่ยก็คงต้องไปช่วยป้องกันด้วย
อืม
ครับ
นะครับแล้วก็ระบบอะไรต่างๆเนี่ยตอนนี้ทางฝ่ายเทคนิคนะครับ
อืมค่ะ
ของทั้งการกีฬาและก็ฟีฟ่าเนี่ยก็ร่วมกันทำงานอยู่นะครับเพื่อที่จะป้องกันสิทธิ์ต่างๆให้ผู้ที่ถ่ายทอดอย่างถูกต้อง
อืม
ครับ
นะครับแต่ก็ต้องใช้อำนาจของหลายหน่วยงานนะครับก็คงต้องขอความร่วมมือ
ค่ะ
ฮะ
นะครับเพื่อที่จะให้การดำเนินการเนี่ยถูกต้องตามกฎหมายครับ
คุณคุณแจ็คกี้บอกว่าครั้งหน้าถ้าไม่มี
อืม เออค่ะ
must have เนี่ย
Must have
คนไทยเสียเงินแน่นอน
คนไทย <laughs>
คือต่างต่างประเทศฮะหลายหลายประเทศคือเอ่อได้ชมจริง หกสิบสี่ แมตช์บางแมตช์นี่ฟรี
ต้องเสียเงิน
แต่ว่าบางแมตช์ต้องเสียเงินใช่ไหมครับ
ครับใช่ใช่ครับเพราะก็เป็นไปตามกลไกตลาดนะครับ
อืม ค่ะ
ฮะ
กลไกของทางด้านเขาลงทุนนะครับเขาก็ย่อมที่จะหวังผลตอบแทนนะครับซึ่งที่ผมได้เรียนนะครับว่าไอ้กฎ
ครับ
must have เนี่ยโดยเจตนาของกสทช.ก็ก็ก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับแต่มันก็ไปเป็นอุปสรรคนะครับในการที่จะทำให้เกิดการแข่งขันโดยธรรมชาติครับ
ครับ ครับ
อืม
อ่านี่ก็คนไทยยืนยันนะครับว่าได้ชมครบทั้ง
อือค่ะ
หกสิบสี่ แมตช์นะครับ เดี๋ยวหลังจากนี้จะประชาสัมพันธ์มาอย่างต่อเนื่องสำหรับการกีฬานะฮะว่าอ่าช่องไหนถ่ายทอดคู่ไหนวันไหนบ้างจะเป็นตารางออกมาเลยใช่ไหมครับ
วันไหน ใช่
เออใช่ครับใช่ถูกต้องครับแล้วก็ต้องต้องเรียนว่าก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับ
ครับ
ค่ะ
เพราะว่าอย่างที่ผมได้เรียนไปเพราะว่าเป็นเรื่องที่พอเราจัดสรรไปแล้วเนี่ยอาจจะต้องมีการไปเจรจาไปอะไรต่างๆกันเกิดขึ้นก็ได้
อืม
ครับ
นะครับ
โอ้เพราะเพราะบางช่องมือไม่ดีเลยได้คู่อะไรก็ไม่รู้เนี่ยมันต้องมีนะฮะ
ครับอันนี้เราก็ก็ขึ้นอยู่กับโชคชะตาด้วยครับ
ครับครับครับอ่ะสรุปสุดท้ายครับสองนาทีครับท่านผู้ว่าครับ
ครับ
คนไทยจะได้อะไรจากมหกรรมฟุตบอลโลกครั้งนี้บ้างครับ
ครับที่ชัดเจนเลยนะครับก็คือเรื่องของการตื่นตัวเรื่องของการชมการเชียร์นะครับเรื่องการสร้างกระแสกีฬาเรื่องการที่จะกระตุ้นให้เด็กๆได้มาออกกำลังกายมาเล่นกีฬามาเล่นฟุตบอลมากขึ้น
ค่ะ
ครับ
การสอดแทรกเรื่องความรู้เรื่องของน้ำใจนักกีฬาเรื่องกติกาต่างๆเนี่ยผมถือว่าเป็นเป็นสิ่งที่เป็นพื้นฐานนะครับในการที่จะสร้างเยาวชนขึ้นมาซึ่งเราถือว่าเป็นรากหญ้าที่จะโตขึ้นมาเป็นผู้ใหญ่ในอนาคตนะครับอันนี้ในมุมมองของด้านกีฬาในมุมมองของเรื่องของเศรษฐกิจนะครับแน่นอนว่าจะเกิดการขยายตัวเรื่องของการกระจายรายได้กิจกรรมต่างๆที่เกิดขึ้นจากการถ่ายทอด
ครับ ฮะ ครับ
ค่ะ
ตามร้านค้าแม้แต่ทางร้านข้าวต้มเอง
ครับ
นะครับหรือกิจกรรมที่เราจะไปจัดอีเวนต์จอยักษ์นะครับตามสถานที่ต่างๆสิ่งเหล่านี้เรามีการประเมินนะครับที่จะเกิดมูลค่าทางเศรษฐกิจเนี่ยประมาณสามถึงสี่
ครับ อืมใช่
หมื่นล้านบาทครับ
ครับครับ
อืม
ครับ ยิ่งช่วงเนี้ยเราต้องการเม็ดเงินมาขยับเขยื้อนเครื่องเศรษฐกิจนี่บอลโลกมานี่ได้เลยนะฮะ
อืม
ครับครับก็เป็นจังหวะที่เราฟื้นเศรษฐกิจนะครับก็คิดว่าน่าจะมีความเหมาะสมพอดีครับ
ครับ ครับ และน้องๆหนูๆนะคุณกิติยาคุณผู้ชมคุณผู้ฟังนะ
ถ้า อา
เพราะว่าการกีฬาแต่ละประเภทเนี่ยมันจะมีทั้งแฟร์เพย์และคุณเล่นไม่แฟร์
อืม
เนี่ยเราเราจะได้เห็นเลยน้ำใจนักกีฬาจะมียังไงกับเล่นลักษณะนี้เนี่ยไม่ควรเอาอย่างยังไงเนี่ยน่าจะมีคน
อืม
ครับอันนี้จะต้อง
ชี้แนะตรงนี้ด้วยนะ
อืม
เป็นการกระตุ้นอย่างเต็มที่เลยครับอย่างที่ผมเรียนไปคือมันไม่ใช่เรื่องของความสนุกอย่างเดียว
ค่ะ
ครับ
นะครับแต่มันเป็นการสอดแทรกเรื่องของ
ค่ะ
อือฮึ
การปฏิบัติตามระเบียบวินัยนะครับการไม่ไปละเมิดกฎกติกาต่างๆครับ
ครับ
เอ่อ ก็ขอให้สนุกกับเกมกีฬา อย่าไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของการพนัน เมื่อสักครู่นี้ท่านบอกว่าก็ห่วงใน ในเรื่องของการพนันเหมือนกันใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับครับ
อา นะคะ
ตำรวจก็คงต้องปูพรมเยอะแล้วฮะเพราะว่าทาง
อืม
คือเราก็คงต้องขอความร่วมมือ
ครับ
สื่อด้วยนะครับในการเสนอข่าวเนี่ยให้ระมัดระวังอย่าไปเสนอใน
ครับ อัตราต่อรองใช่ไหม
เรื่องของอัตราต่อรองต่างๆครับครับ
<laughs> ครับ
ค่ะ
อ่าอ่าทุกทุกส่วนทุกภาคส่วนต้องมีส่วนร่วมด้วยช่วยกันนะฮะ
อืม
ครับ
ครับผมวันนี้ขอบพระคุณมากนะครับดรก้องศักดิ์ครับ
ครับยินดีครับขอบพระคุณครับ
ค่ะ ขอบพระคุณค่ะท่านผู้ว่าค่ะสวัสดีค่ะ
ครับครับสวัสดีครับ ท่านผู้ว่าการการกีฬาแห่งประเทศไทยนะครับดรก้องศักดยอดมณีนะฮะ